ศิลปะ สาระ ดนตรี
เครื่องดนตรีสากล วิธีการใช้และการเก็บรักษาเครื่องดนตรีสากลที่ทำจากไม้ เช่น ไวโอลิน กีตาร์ เป็นต้น เครื่องดนตรี ไวโอลิน วิธีการใช้ ไม่ควรสีเครื่องดนตรีอย่างรุนแรง เมื่อเล่นเสร็จแล้วต้องปรับสายเครื่องดนตรีลงพอประมาณ การเก็บรักษา หลังใช้เสร็จควรใช้ผ้านุ่มแห้งเช็ดสาย และบริเวณที่เป็นไม้เพื่อขจัดเหงื่อไคล ควรเก็บไว้ในกล่องที่มิดชิด และไม่ควรวางซ้อนกัน เครื่องดนตรี กีตาร์ วิธีการใช้ ไม่ควรใช้วัตถุ หรืออุปกรณ์ที่มีลักษณะแข็ง เช่น ไม้ หรือเหล็กในการดีดสายกีตาร์ จะทำให้สายกีตาร์เสื่อมหรือขาดได้ การเก็บรักษา หลังใช้งานทุกครั้งควรเช็ดทำความสะอาดทุกครั้งด้วยผ้านุ่มแห้ง เพื่อป้องกันการเกิดสนิม นำเก็บใส่กล่องให้เรียบร้อย ถ้าไม่มีกล่องให้เลือกพื้นที่วางกีตาร์ โดยวางกีตาร์ด้านที่มีสายราบลงกับพื้น เพื่อป้องกันการคลายเสียงของสายนะครับ วิธีการใช้และการเก็บรักษาเครื่องดนตรีสากลที่ทำจากโลหะ ตัวอย่างเช่น ทรัมเป็ต วิธีการใช้ การหยิบจับเครื่องดนตรีออกจากกล่อง ต้องระวังไม่ให้กระทบกระเทือน เพราะถ้าเครื่องดนตรีคดงอแล้วจะไม่สามารถบังคับเสียงให้ตรงตามโน้ตได้ การเก็บรักษานำผ้าแห้งและนุ่มมาเช็ดน้ำลายภายในกำพวดให้แห้ง จากนั้นควรนำกำพวดไปล้างทำความสะอาด และเช็ดให้แห้งด้วยผ้าสะอาด เก็บเครื่องดนตรีใส่กล่อง เก็บเครื่องดนตรีให้เรียบร้อย ต้องให้เครื่องดนตรีแห้งสนิทก่อนนะครับ นำน้ำยาขัดทองเหลืองเช็ดเครื่องดนตรีเมื่อเล่นเสร็จทุกครั้ง นักเรียนครับ การใช้เครื่องดนตรีอย่างถูกวิธี และการดูแลเก็บรักษาอย่างถูกต้องเหมาะสม จะทำให้เครื่องดนตรีมีความคงทน มีอายุในการใช้งานที่ยาวนาน และนำไปใช้ในการบรรเลงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ